ครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาแนะนำกับปรินเตอร์สีนะครับอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น HP นะครับ Color LaserJet Pro MFP M277DW นะครับตัวนี้ D แล้ว W แล้วนะครับ Duplex แล้วนะครับ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ มาดูคุณสมบัตินะครับ ตัวนี้นะครับแน่นอนนะครับเป็นเครื่อง multifunction นะครับ Print Scan Copy Fax Wi-Fi Duplex โอ้โห ครบครันเลยครับสำหรับตัวนี้เครื่องเดียวนะครับ จอทัชสกรีนนะครับขนาด 3 นิ้วนะครับขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับความเร็วของการพิมพ์นะครับอยู่ที่ 18 แผ่นนะครับต่อนาทีนะครับ ทั้งขาวทั้งดำเลยนะครับนะทั้งขาวทั้งดำเลยนะครับปริ้นหน้าหลังอัตโนมัตินะครับความละเอียดนะครับ600คูณ600นะครับ ถ้าสแกนก็คือ 1,200คูณ1,200 dpi นะครับ รองรับ Wi-Fi รองรับ Direct Wi-Fi นะครับ รองรับ Fax นะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูกันนะครับฮะตัวนี้นะครับถาดกระดาษนี่นะครับจะเป็นถาดกระดาษแบบฝังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นมันก็ป้องกันสัตว์ต่างๆ หรือสิ่งของตกหล่นลงไปได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นถาดแบบ ADF นะครับ มีทั้งแบบ ADF แล้วก็มีทั้งแบบ Flat นะครับ มีทั้ง ADF แล้วก็ Flat นะครับ อ่ะโอเคนะครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ ปุ่ม Home อันนี้ Home แล้วนะครับ หน้า Home ก็จะเป็นการทัชสกรีนนะครับ สไลด์ได้นะครับ ตั้งค่า Wi-Fi ก็ง่ายนะครับ เพียงเข้าไปในส่วนของเมนู Wi-Fi นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ เพราะนั้นใช้งานง่ายแน่นอนนะครับ วัสดุสิ้นเปลืองมาดูวัสดุสิ้นเปลืองกันสักนิดหนึ่งนะครับ เปิดออกมาปุ๊บนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่คือลักษณะของวัสดุสิ้นเปลือง หมดสีไหนเปลี่ยนสีนั้นนะครับ หมดสีไหนเปลี่ยนสีนั้นนะครับปั๊บเรียบร้อยนะครับนี่คืองานของเขานะครับที่ปริ้นออกมานะครับ นี่คือหน้า demo นะครับของรุ่นนี้นะครับ สีสันสดใสนะครับ รองรับ duplex นะครับปริ้นหน้านะครับปริ้นหน้าหลังนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้โอเคนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ HP Color LaserJet Pro MFP M277DW ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ